ไกล ไกลแสนไกล เกินตา เพียงสายลมผ่านก็ฟ้าจะเปลี่ยนสี ไป จากหยดน้ำ
กิจการกับเรานะคะในกลุ่มทุกเหตุการณ์ในราชบุรี
เป็นฝนพรำโปรยปราย
ก็จัดกิจกรรมขึ้นค่ะนำสิ่งของมาบริจาคให้กับน้องๆที่โรงเรียนวัดห้วยหมูแห่งนี้
คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป
ก็กลุ่มนี้ก็ จะทำความดีเพื่อสังคมให้กับคนราชบุรีแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผัน
โอ้ยมีเสียงปรบมือด้วยมาค่ะ
ศูนย์เลย
เปลี่ยน
ก็มานั่งปรึกษากันว่าจะทำยังไงแต่ก็ช่วยเหลือเขาทุกเคส
แต่บางทีเราอาจเรียนรู
นะครั้บ ลงไปดูแล
คุณค่าไอแดด
นะครับผู้ที่ด้อยโอกาสแล้วก็
เมื่อฝน มา
ประสบปัญหา นะครับ ก็มา
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตา
ครับท่านผอครับมีความรู้สึกไงที่ทางกลุ่มทุกเหตุการณ์ในราชบุรีเนี่ยนำสิ่งของแล้วก็เงินเล็กๆน้อยๆมามอบให้กับทางโรงเรียนครับ
ครับต้องกราบขอบพระคุณกลุ่มทุกเหตุการณ์ในราชบุรีเป็นอย่างสูงเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันตีมูลค่าไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างบุญสร้างกุศลให้กับเด็กของโรงเรียนวัดห้วยหมูเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าเด็กที่นี่เป็นเด็กพิการ แล้วก็มีเด็กกำพร้าหย่าร้างเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องรับผิดชอบเด็กพวกนี้ทั้งหมดเลย เราจัดการศึกษาให้เรียนฟรีทุกอย่างนะครับ ในการที่จะ สร้างเด็กให้เราได้มีโอกาสทางการศึกษา ต้องกราบขอบพระคุณกลุ่มทุกเหตุการณ์ในราชบุรีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษา แล้วเราก็หวังว่าคงจะสร้างสาธารณกุศล อันนี้ให้ยิ่งขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะครับ
ตอนนี้เป็นไงครับมีความรู้สึกไงครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราครับ
โอ้ สุดยอด
ครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดี
ครับ
นะครับว่ามันไม่ไม่เคยมีใครคิดที่จะทำแบบนี้นะทำทำดีเพื่อสังคมมาทำไปเถอะ ไม่มีไม่มีคำว่าจน
โอกาสหน้า มีไหม
เราก็จะดูต่อต่อไปว่าที่ไหนมีต้องการความช่วยเหลือหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนอะไรเราก็จะเข้าไปดูเหมือนเดิม
แล้วอย่างที่ว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยเขามีมีเคสอย่างเงี้ยแล้วแล้วเขาจะสามารถติดต่อมามามาทางไหนอะไรเงี้ย
อ๋อในกลุ่มเลยฮะในกลุ่มไลน์ในกลุ่มในกลุ่มของเฟซเนี่ยจะมีทุกเหตุการณ์ราชบุรีเนี่ยจะมีถ้าท่านอยู่ในกลุ่มท่านจะรู้พอท่านโพสต์เข้ามาปุ๊บเนี่ยทุกคนจะเห็นหมด ทุกคนพอเห็นหมดปุ๊บเนี่ยก็จะส่งกันต่อต่อไป
ครับผม
จากร้อยคนเป็นพันคนเป็นหมื่นคน แล้วก็ความช่วยเหลือก็จะเกิดขึ้น สังคมจะดีเราต้องช่วยกันทำ
สุดยอดครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูนี่ครับ
ไปตีมแจกแจกตีม
นี่เมื่อกี้เราเห็น
แจกตีมอ้าวคุณสิทธิ์มาแล้วเหรอเออ
เราเห็นแฟนเพจเราเห็นแฟนเพจเพื่อนสมาชิกทุกเหตุการณ์ราชบุรีมาร่วมกิจกรรมกับเราด้วย
ว่า ว่า น่ารักเวอร์ไปคุยไปคุยกับเขาก่อนไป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 
เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าไป นี่ครับคือเพื่อนสมาชิกในกลุ่มทุกเหตุการณ์ในราชบุรีครับเป็น เสมือนว่าเป็นแฟนเพจครับนี่ทั้งหมดนี้ครับมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรานี่เอง นี่ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปุกกี้ค่ะแล้วก็
ครับผมมาจากที่ไหนครับ
ก็มาจากบ้านอยู่ในเมืองลาดลีนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะบ้านอยู่ราชบุรีไม่มาจากที่อื่นหรอกคะ
แล้วก็ มากับเพื่อนๆก็จะมีหลาย ๆ คนนะคะที่มาก็ดีใจมากๆ
ครับผม
ที่ได้มาทำบุญกันนะคะ
ครับ อ่า
ก็จะไปทุกๆที่ที่มีโอกาสก็บอกได้นะคะ เราเต็มใจไปค่ะ
นั่น นี่
นี่นี่
ขอบคุณค่ะอ่ะ
นี่อีกท่านหนึ่ง
อีกมีอีก
ถือว่าเป็นไปไปทุกทุกที่ที่ที่เรามีกิจกรรม
เออ เออเห็นละเธอเหมือนนางแบบ
อ่า นี่นี่ครับผมจำได้เลยขึ้นว่าจิกกี้อะไรนะจิกกี้
เออ กี่
แสนแสนสวย
อ่านี่
อ่านี่นี่คนนี้ครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับ
แล้ว แล้ว นี่นี่นี่น่ารักไหมอ่ะ
เป็นครับความรู้สึกที่เราทำกลุ่มนี้ขึ้นมาหลังจากที่ได้เข้าร่วมกลุ่มครับ
เอ้ย เออรู้สึกยังไง
ก็ดีใจนะคะ ก็เป็นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่แบบว่าทำให้สังคมได้ได้สิ่งดีๆจากเราไปอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ได้ความเอ่อร่วมแรงร่วมใจจากเพื่อนๆหลายๆคนในแฟนเพจนะคะก็ได้เห็นความสามัคคีของทุกคนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ครั้งต่อไปอ่ะถ้าเขาจัดแบบนี้ไปด้วยไหมอ่ะ
ก็ ไปทุกครั้งค่ะ
แน่นอนนี่เขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท้ยกนิ้วให้เลยคนนี้เขาเรียกแฟนพันธุ์
แฟนคลับ
ค่ะ
โอ
แท้นะคะขอ้บคุณด้วยนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะเห็นสาวๆอยู่หลายคนหนึ่งอ่ะเออน่ารักด้วยนั่นไงนั่นไง
นะ
น่ารักด้วยอ่ะยิ้มหวานๆใส่กล้องไม่ต้องพูดก็โอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนเพจจะชื่ออะไรนะแอปเปิลแอปเปิลอะไรสักอย่าง
อ่าน่ารักอ่าถามหน่อยรู้สึกไงวันนี้มาร่วมเออ
ครับ รู้สึกไงครับที่เรามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราครับ
นิดนึงนิดนึง
ดีใจมากค่ะ
ดีใจครับเออ
ดีใจที่สุดเลยค่ะ
ถือว่าได้ร่วมบุญกุศลด้วย
ค่ะ
ถ้ามีกิจกรรมในวันข้างหน้านี้จะไปร่วมอีกไหมครับ
ไปอีกป่ะ
ไปค่ะ
นี่ครับผม
แน่นอนนะสองนิ้วนะสู้ตายค่ะโอเค
ขอบคุณมากครับ
ต่อไปเห็นผู้ชายคนเดียวอ่ะเห็นมีผู้ชายคนเดียวอ่ะผู้ชายอ่ะเออเออ
นี่ครับ นี่นี่นี่คือแฟนคลับตัวจริงครับนี่ครับ
เด็กมามาเอาไอติมเลยเออ
ใน ในในในเฟซชื่ออะไรนะ
เออ เออไม่
อะไรนะอะไรเบียร์เบียร์อะไรอย่างเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็น
สราวุธครับ
อ๋อตราวุธเหรอ
ปะ เห็นปะว่าเหมือนเขาแก๊งกันเลยนะเห็นปะใส่เสื้อแก๊งกันเลยอ่ะ
นี่ครับนี่ นี่แฟนคลับตัวจริงครับ
อ่ะ อ่ะทีนี้ถามก่อนรู้สึกไงวันนี้มาร่วมกิจกรรม
ดีใจมากครับได้มาทำบุญนะครับ
อ่า โอ้
น่ารักอ่ะหน้าตาดียังพูดน่ารักอีกอ่ะเออเอาสิ
รู้สึก ดีใจมากครับ
โอกาสหน้า
ครั้งต่อไปถ้าเราทำอ่ะไปอีกป่ะ
ก็มีโอกาสก็ไปครับ
อืม ไกลๆก็ไปเนาะ
ใกล้ๆก็ไปครับ
นี่บ้านอยู่ที่แถวไหนครับเนี่ย
อยู่แถวไหนอ่ะ
นู่นครับปักท่อครับ
โอ้โห
แล้วขอเรามาเป็นเพื่อนในกลุ่มนี้นานยัง
โอ้ตั้งแต่แรกครับ
จริงเหรอโอ้ตอนนี้รู้เปล่าว่าสมาชิกเราเท่าไหร่แล้วรู้เปล่าเออ เอออ่ะแล้วก็ขอบคุณด้วยเอามา
ประมาณเท่าไหร่
สี่พันกว่าแล้ว
เท่าไหร่สี่พันกว่าอ่ะ
โอ้โหที่มันกว่าแล้ว
สี่พันห้า
อ่ะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะกับเพื่อนสมาชิกเราอีกหนึ่งท่านนะคะขอบคุณด้วยจริงๆเลยที่มาร่วมกิจกรรมอ่ะเดี๋ยวไปดู
ครับ
สาวๆแจกไอติมเด็กๆแล้วเราไปช่วยแจกไอติม
นี่นี่มีมีสาวสวยอีกคนนึง
มีเหรอไหนอ่ะ
นี่เลยครับนี่นี่โอ้
ไหนอ่ะ เนอะ
นี่ครับ
อ้าวเลยนี่นี่นี่
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อตั๊กค่ะ
อยู่อยู่แถวไหนครับ
อยู่ในหมู่บ้านนี้เหมือนกันค่ะ
อ๋ออยู่ในหมู่บ้านนี่เองถือว่าเป็นแฟนคลับอีกอีกท่านหนึ่งครับที่ที่มา
ขอยอดแก้มไหมคะ
แฟนพันธุ์แท้ค่ะแฟนพันธุ์แท้
ร่วมกิจกรรม ไอติมเนี่ยครับนี
น้องสาวค่ะลูก
่
ไม่อิ่มมาเอาใหม่ได้นะคะ
รู้สึกไงครับ
ดีใจค่ะรู้สึกว่า
ใส่อันนี้ด้วยนะคะ
รู้สึกว่าเดี๋ยวจะบีบเดี๋ยวจะบีบไอเนี้ยเยอะไปถ้าคุณถามเยอะค่ะคุณน้องโอเคไหมคะขอบคุณด้วยนะคะที่ร่วมกับเรานะคะยังมีอีกอ่ะอุ้ย
ได้ได้ดู โอเค นี่นี่นี่มัน น้องครับตัวเล็ก
โอ้
ชื่ออะไรครับ
ฮัลโหล
อะไรนะครับ
ชื่อบอสครับ
ชื่อบาสครับอยู่ปออะไรลูก
ชื่อบอส
อนุบาลสอง
อ๋อ ชอบกินไอติมไหม
อ๋อ
ไปนู่น
ชอบชอบรถอะไรครับรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์
ไม่ใช่ละ
อ๋อ
ไม่ใช่ละนู่นนู่นนู่น
ไม่อิ่มมาเอาใหม่ได้
สาวๆกลุ่มนู้นเยอะเลย
ไหนครับโอ้นี่ครับ
กลุ่มไป
นี่คือบรรยากาศนะครับเด็กนักเรียนที่มาร่วมรับประทานไอศครีมที่เราได้จัดเตรียมมันไว้ครับ
ยัง คุณน้องคุณต้องดูคุณต้องดู
โอ้น้อยครับ
ชักขบวน
แพ้มาน้อยครับน้องเห็นไหมครับ
ดู เยอะแยะไปหมด
เพียบเลย
เออเยอะเลยมาก
ตอนนี้นักเรียนที่นี่นักเรียนที่นี่ ทั้งหมด
นักเรียนที่นี่
ถ้านักเรียนที่นี่ทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้
ประมาณสามร้อยคนค่ะแต่วันนี้เนี่ยขาดไปประมาณห้าสิบคนซึ่งไปทำกิจกรรมนะคะธรรมะเออวันนี้สองร้อยห้าสิบเนี่ยก็โอเคแหละไอติมที่เราทำมาเนี่ยก็พอเลยเยอะพอสมควรปะเหมือนเห็นนะเห็นสาวๆอยู่ข้างบนอ่ะ
นี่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 อีกสาวหนึ่งอันนี้พลาดไม่ได้ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักเลย
ไหนอะ ไหนอะ ไหน
นี่นี่นี่
อ๋อ
คุณคุณกมลแฟนเพจนี่คุณกมลรักแสนสวยครับ
เออเออ
นี่ครับอ่ารู้สึกไงที่มาร่วมบุญกับในทุกอ่ากลุ่มในทุกเหตุการณ์ในราชบุรีครับ
รู้สึกอ้วนที่สุดในกลุ่มเลยไม่มั่นใจแต่ว่ารู้สึกได้บุญถ้าน่าจะได้เป็นนางฟ้า
เชิญเชิญเพื่อนๆในในกลุ่มหน่อยว่า
ก็เด็กรอไอติมด้วยต้องตักไปด้วย
จริงปะ เออเออโอ้โหตังเยอะไหมวะ
โอนใช่
เออ
ก็อยากให้เพื่อนๆมาร่วมทำบุญกันนะเยอะๆอืมใช่
เออ โอเค เออ รู้สึกว่ารู้สึกว่าตะวันวันนี้เธออะอยู่ตรงไอติมเนี้ยแบบว่ามีความเป็นพิเศษปะคือแบบจะกินก่อนปะเออใช่นะ
อยากกินกินไปแล้ว
นี่ครับ
อ่ะ
นี่คือภาพ นี่นักเรียน
ชอบแล้วว่าไอติมอ่ะคือแบบว่าเด็กกินเยอะเลยอ่ะวันนี้เราต้องบอกว่า
ช่วยเทหน่อย
วันนี้เราต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยหมดเวลาแล้วนะหมดเวลาลงแล้วต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วก็มีโอกาสเนี่ยเราอาจจะได้จัดทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ร่วมกันอีกนะคะ
ครับผม ครับ ครับผม
ส่วนจะไปที่ไหนต้องคอยดูกันแล้วก็ผู้สมาชิกในกลุ่มนะคะเรากำลังคิดว่าเราจะทำเขาเรียกว่ารายการไปพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มด้วยเออ
อ่า
ใครอยู่ในกลุ่มนะระวังจะไปหาคุณถึงบ้านนะโอเคไหม
อ่าโอเคแต่เราไม่รู้เลยเขาอยู่ที่ไหน
เออ น่าจะดี
ถ้าถ้าสนใจที่จะให้เราบุกไปที่บ้านครับติดต่อมาเลย
มาเขียนที่หน้าเราเลยเออ
มาทางอ่า inbox
ได้เลย
ของข่าวด่วนราชบุรีครับแล้วเราจะไปลุยที่บ้าน
เออ ทุกเหตุการณ์ก็ได้นะ
ทุกเหตุการณ์ก็ได้
โพสต์มาเลยนะ
อ่าครับผม
เออโพสต์มาได้เลยวันนี้ค่ะพวกเราทุกคนทั้งหมดเลยเพื่อนๆสมาชิกด้วยแล้วก็แขกทุกคนเลยคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนโดยเฉพาะเราสองคนนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้อิ่มบุญทุกท่านสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับเราจะสร้างแลนด์มาร์คที่บ้านคุณ
บ๊ายบายเจอกันนะ
ไปเที่ยวกันไหม ถ้าเธอโอเคฉันก็ดีถ้าเธอว่าไม่คงชี้ช้ำกันละปี